สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดดอนหวาย ซึ่งพี่ต๋อมจะพามาชมมาเที่ยวตลาดน้ำดอนหวาย ที่เราสามารถมาเที่ยวกันได้อย่างง่ายๆ เพราะใกล้กรุงเทพกันนี่เองค่ะ ตั้งอยู่ตำบลบางระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมกันนี่เองค่ะ จุดเด่นของตลาดน้ำดอนหวายคือ เป็นแหล่งรวมอาหารอร่อยที่มีชื่อมากมาย ทั้งอาหารท้องถิ่น ขนมโบราณ ผักผลไม้ที่สดและราคาถูกมาก หรือจะเดินเล่นชมวิวแม่น้ำ ให้อาหารปลา ล่องเรือ รวมถึงแวะทำบุญที่วัดดอนหวายกันได้เลย ที่นี่มีทุกอย่างที่ต้องการเลยค่ะ คราวนี้เรามาชมในตลาดว่ามีอะไรขายกันบ้างนะคะ ที่นี่ยังมีหมากขายกัน ขายลูกละ2 บาทเองค่ะ มีพวกหอมกระเทียมและพริกแห้งขายด้วยค่ะ ร้านนี้ขายผลไม้แช่อิ่มน่าทานและดูสะอาดค่ะ มีมะม่วงกวนขายด้วยนะคะ ถุงละ 80 บาทค่ะ ตั้งแต่ด้านนี้เป็นต้นไปจะมีขายพวกผักและผลไม้ เริ่มต้นกันที่กำละ 5 บาท ถุงละ 10 บาทกันเลยค่ะ ทุเรียนที่แกะพร้อมทานก็มีให้เลือกหลายเจ้าค่ะ ตรงจุดนี้มีเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุค ให้เราสามารถนั่งตั้งแต่วัดดอนหวายไปวัดท่าพูด วัดไร่ขิง และวังปลา ใช้เวลา1 ชั่วโมง 15 นาที ค่าเรือคนละ 50 บาทเองค่ะ ที่นี่มีของกินสารพัดให้ตื่นตาตื่นใจสำหรับคนชอบชิม ทั้งอาหารคาวหวานที่ไม่ใช่แค่เยอะแต่ก็อร่อยทุกร้าน และเป็นอาหารพื้นบ้านดั้งเดิมอีกด้วยนะคะ ผักและผลไม้ที่นี่ดูสดเพราะส่งตรงมาจากสวนกันเลยค่ะ ร้านนี้ขายเผือกหอม ฟักทอง และฟักแฟงดูสดใหม่มากเลยค่ะ เรามาแถวนครปฐม ส้มโอขาวน้ำผึ้ง ราคาลูกละ 70 บาท 100 และ 150 บาทค่ะ ผลไม้ก็ดูสวยเพราะส่งตรงมาจากสวนเช่นกันค่ะ ตลาดน้ำดอนหวายเปิดขายทุกวันตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น แต่เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อย ถ้าหากอยากจะซื้อของสบายๆ ก็ควรจะมากันแต่เช้าๆหน่อยนะคะ มะนาวแป้นสวนขาย 3 กิโล 100 บาทค่ะ ร้านนี้มีขาหมูทอดที่อร่อยและราคาก็ไม่แพงค่ะ ปลาทอดก็น่าทานนะคะ พี่ต๋อมจะแวะทานข้าวก่อนที่แพท่าจีนค่ะ ร้านนี้อยู่ติดริมน้ำราคาก็ไม่แพงค่ะ พี่ต๋อมสั่งแกงส้มแปซะหม้อนี้ราคา 250 บาทค่ะ ทอดมันจานนี้ราคา 120 บาท และห่อหมกทะเลราคา 180 บาท สรุปแล้วมื้อนี้หมดไปประมาณ 600 กว่าบาทค่ะ ทานเสร็จแล้วเรามาเลือกซื้อของกันต่อเลยค่ะ พี่ต๋อมแวะซื้อขาหมูทอดเจ้านี้ราคาขาละ 360 บาทค่ะ น้ำจิ้มอร่อยมากค่ะ ที่นี่มีหมี่กรอบสูตรโบราณให้เลือกหลายเจ้า และได้ออกรายการทีวีด้วยนะคะ ร้านนี้ขายปลาทูปลาตะเพียนต้มเค็มอ้อยค่ะ
หมูเอาแบบไม่ทอดเนอะ
ร้านนี้หมูแดดเดียวอร่อยค่ะ โลละ 350 แต่ถ้าใครชอบทานเนื้อ เนื้อราคาโลละ 460 บาทค่ะ ตลาดน้ำดอนหวายยังเป็นตลาดที่ยังเหลือสภาพเก่าในอดีตสมัยรัชกาลที่ 6 ให้เห็น น้ำซ่าเป็นน้ำอัดลมโบราณ เรารู้จักกันดีในชื่อของน้ำจรวด เพราะมีหัวฉีดโซดาเป็นรูปจรวด แก้วใหญ่ราคาแก้วละ 25 บาทเองค่ะ รสชาติอร่อยมากค่ะ ตรงนี้มีขนมตาลป้าไข่ เป็นเจ้าดังในตลาดน้ำดอนหวายค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแกงแม่นวม ที่เป็นเมนูหลักๆของร้านก็คือผัดลูกชิ้นปลากาย มีทั้งแบบผัดใส่สตอ ยอดมะพร้าว หรือจะเป็นหน่อไม้ ราคาถุง 50 บาท แต่ถ้าเป็นจำพวกแกง เช่นแกงลูกชิ้นปลากาย หรือหลนปู ราคาถุงละ 60 บาทค่ะ ร้านนี้ก็อร่อยมากเช่นกันค่ะ ตลาดน้ำดอนหวายเป็นตลาดชื่อดังประจำจังหวัดนครปฐมและมีความเป็นมายาวนานเก่าแก่มากๆ ตั้งแต่สมัยอดีตรัชกาลที่ 6 มาจนถึงปัจจุบันนี้เลยทีเดียว ทำให้บ้านเรือนบางหลังในบริเวณตลาด จะยังคงเป็นไม้เก่าตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำท่าจีนค่ะ หอยจ้อและลูกชิ้นกุ้งทอดก็น่าทานหลายร้านนะคะ ช่องวัดเจดเจ้าดังที่นี่ก็มีขายนะคะ ถ้าใครชอบทานขนมโบราณ เช่นสาลี่ทิพย์ โมจิ ปุยฝ้าย ขนมตาลป้าไข่ ขนมตะโก้ ขนมเบื้อง ขนมฝักบัวโบราณ ลูกชุบ ทองม้วนสด ข้าวเหนียวแก้ว ที่นี่มีขายให้เลือกซื้อเลือกทานกันได้เลยนะคะ ปลาแดดเดียวก็มีทั้งปลาอินทรี ปลากุเลา ปลาเนื้ออ่อน ร้านนี้เบื้องยวนโบราณอร่อยมากค่ะ ตลาดน้ำดอนหวายมีสินค้าหลากหลาย ทั้งอาหารคาว ขนม ผลไม้ ผักสด ต้นไม้ เครื่องจักสาน และอื่นอีกมากมาย อาหารคาวที่น่าทาน ก็มีปลาตะเพียนสามรส น้ำพริกชนิดต่างๆ ห่อหมก ปลาช่อนเผาเกลือ เป็ดพะโล้ กุนเชียง ปลาสลิดตากแห้ง ปลาทูสามรส ที่สำคัญราคาไม่แพงเลยค่ะ ขนมปังสังขยาเจ้านี้อร่อยค่ะ ขนมปังนุ่มมาก แล้วก็มีเค้กฝอยทองขายด้วยนะคะ ร้านนี้ขายแกงโบราณ มีแกงหน่อไม้ แกงบอน แกงคั่วหอยขมค่ะ วุ้นน้ำมะพร้าวกับสังขยามะพร้าวก็น่าทานค่ะ ขนมบ้าบิ่นเจ้าเก่า 6 ชิ้น 30 บาทค่ะ เป็ดพะโล้ร้านนายหนับเป็นเจ้าอร่อย ต้มกันที่นี่เลยค่ะ เป็ดพะโล้มีราคาตั้งแต่ตัวละ 360 บาท 440 บาท แล้วก็ 460 บาทค่ะ จะซื้อครึ่งตัวเขาก็ขายนะคะ พริกกะปิเจ้านี้ก็อร่อยค่ะ ขายถุงละ 20 บาท ขวดละ 25 บาทค่ะ ของที่นี่มีให้เลือกหลากหลาย น้องๆลองมาเที่ยวตลาดดอนหวาย รับรองไม่ผิดหวังเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ต๋อมจะพาไปซื้อไข่เค็มเจ้าอร่อยเป็นเจ้าสุดท้ายก่อนกลับนะคะ ไข่เค็มเจ้านี้อร่อย ไข่ขาวไม่เค็มมาก ไข่แดงจะเยิ้ม 10 ใบราคา 65 บาทค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ